เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ ก่อนอื่นขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อน หากบรรยากาศตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งระวางไว้ตรงนี้ได้เลย จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ เป็นบรรยากาศที่จริงๆมีการพูดคุยกันเนาะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ค่ะ ในตอนนี้นะ มีการพูดคุยกัน สถานะคนคุยสถานะแฟนก็ได้เหมือนกัน มีการ take action มีการเข้าหา ก็ดูเป็นความสัมพันธ์ที่กำลัง in love ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีการให้แล้วก็การรับที่ถือว่าเท่ากันไหม อาจจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะ take action เยอะกว่า <laughs> จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คือตัวเขาอะไม่ค่อยได้แบบว่าแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่พยายาม take action เป็นตัวคุณมากกว่าที่ take care ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็พยายามขับเคลื่อนความสัมพันธ์ให้มันสามารถไปต่อได้นะ แล้วเขาคนนั้นเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณค่ะ แฟนของคุณคนนี้ คนที่คุณกำลังคุยอยู่คนนี้เนี่ย สิ่งที่เขาไม่ชอบอ่ะ เขาไม่ชอบอะไรอ่ะ ความสัมพันธ์มันก็เหมือนจะดีนะ สิ่งที่เขาไม่ชอบคืออะไรกัน คำสั่ง อะไรที่มันเป็นคำสั่งมากจนเกินไป อะไรที่มันไปควบคุมตัวเขามากจนเกินไป ควบคุมความสัมพันธ์มากจนเกินไป บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะแบบใช้คำสั่งเกินไป เนี่ยต้องทำอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เขาไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือความหัวร้อนของคุณ ความหัวร้อน เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ย คือมันคุยกันได้ มันสื่อสารกันแบบง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆได้ คือบางครั้งคุณอาจจะหงุดหงิดง่าย หรือว่าโมโหง่าย แบบเป็นคนที่ขึ้นเร็วไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เขาไม่ชอบ บางครั้งความสัมพันธ์ระหว่างเราอะค่ะ เขาอยากให้เก็บเป็นเรื่องระหว่างเรา มันก็มีบางครั้งที่คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องที่อึดอัดเนาะ มีเรื่องกังวลใจ แต่ว่าคุณอาจจะเอาไปเล่าให้เพื่อนของคุณฟัง เอาไปพูด เอาไปปรึกษาแหละ คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบในแง่ลบ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เขารู้สึกแย่นะ แต่ว่าคือบางครั้งการที่เอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราเอาไปพูด หรือเอาไป ปรึกษาคนอื่นๆ มันทำให้เขารู้สึกว่า เธอเดินมาบอกฉันตรงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่อยากให้เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคนอื่น เขาไม่อยากให้เรื่องของเรากลายเป็นการตัดสินใจของคนอื่น คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่อยากให้คุณเอาเรื่องระหว่างเราอะไปเล่าให้เพื่อนของคุณฟังนั่นแหละ นะ อีกสัก3ใบแล้วกัน บางครั้งอะคุณเองก็เป็นคนที่ลังเลโลเลง่ายค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือไม่ยึดตามความรู้สึกของตัวเองจริงๆ หรือว่าไม่ยึดตามความต้องการของตัวเองจริงๆ พอเขาเริ่มบอก พอเขาเริ่มบ่นในเรื่องที่คุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คุณก็จะเริ่มนิ่งละ นิ่งในที่นี้คือคุณก็งอน คุณก็จะเริ่มนิ่ง เริ่มเมินบ้าง เริ่มไม่สนใจเขา ไม่สนใจคือเมินนะคะ เริ่ม อยู่กับตัวเองเยอะขึ้น ก็คืองอนก็คือโกรธนั่นแหละนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างคะ เขารู้สึกยังไงบ้างคะ เขามองว่าความสัมพันธ์มันคือการปรับตัวอยู่แล้ว ความสัมพันธ์มันก็คือการที่ คนสองคนคบกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันตลอด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาเองอ่ะ ก็เข้าใจนะ แต่ว่าก็อยากให้คุณปรับด้วยเหมือนกัน เขาเองก็เข้าใจธรรมชาติ หรือว่าเขาเองก็เข้าใจตัวคุณ แต่ว่าบางครั้งอะไรที่มันเยอะเกินไป เขาอยากให้ลดลงบ้าง เขาต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อคะ ไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ แบบชิลๆ มีการให้แล้วก็การรับที่เท่าๆกัน อยากให้คุณอ่อนโยนกับเขาสักนิดนึง <laughs> อยากให้คุณใจดีกับเขาสักนิดนึง คือตัวเขาเองก็ยังอยากไปต่อนะกับความสัมพันธ์ เขาเองก็คิดที่จะไปต่อนั่นแหละ ไม่ได้คิดที่จะ แยกย้ายหรือไม่ได้คิดที่จะห่างกัน ไม่ได้คิดที่จะเลิกลาค่ะ ก็ยังอยากไปต่ออยู่เหมือนกัน